เชื่อว่าหลายคนคงจะได้ยินบทสวดอิติปิโสถอยหลัง พระคาถาอานุภาพแรง ท่องถอนคุณไสยไล่สิ่งอัปมงคล เกจิอาจารย์ชื่อดังเผยว่าไม่จำเป็นต้องไปสะเดาะเคราะห์หรือถอนคุณไสยที่ไหน เพราะพระคาถาใกล้ตัวอย่าง อิติปิโสถอยหลัง ที่ชื่อว่าให้อานุภาพแรง คนดวงตก ดวงไม่ดีถึงฆาต ท่องเพื่อขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายต่างๆ เมื่อท่องแล้วจักแคล้วคลาดจากศัตรู เป็นเบี้ยแก้ให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงหลุดพ้น อิติปิโสถอยหลัง เป็นมหาจินดามณีมนต์ คาถาแก้วสารพัดนึก เพียงแต่ท่องจากข้างหลังย้อนมาข้างหน้า แบบปฏิโลม หรือถอยหลังครอบจักรวาล หากภาวนาได้ครบหนึ่งร้อยแปดคาบติดต่อกัน จะตัวเบา เสก หรือสะเดาะเคราะห์กุญแจ หรือโซ่ตรวนหรือของจองจำ การถอนคุณไสยมนต์ดำสิ่งอัปมงคลต่างๆ ตามความเชื่อโบราณว่าการสวดอิติปิโสถอยหลัง จะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้าย ปราบภูตผีปีศาจ เวลานอนต่างถิ่น ช่วยให้นอนหลับสบาย วิญญาณไม่รบกวน แก้คุณไสยมนต์ดำ สิ่งอัปมงคลต่างๆ แก้ดวงตก หรือใช้ในยามคับขัน เวลาที่เกิดเหตุอันตรายไม่ทันตั้งตัว โดยมีประวัติ บทอิติปิโสว่า เมื่อสมัยพุทธกาลมีเหล่าพระสงฆ์อยู่กลุ่มหนึ่ง ได้ออกธุดงค์ไปในป่าเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่ว่ากันว่า ไม่มีนักบุญท่านใดอยู่ได้นาน เพราะมักจะมีเหล่าอสุรกายมาหลอกหลอน ให้ตบะพังจนสติแตกอยู่ร่ำไป พระสงฆ์กลุ่มนี้ได้ปรากฏ และจำศีลอยู่ที่นั่น ซึ่งมีกันทั้งหมดแปดองค์ ตกกลางคืน เหล่าอสุรกายออกฤทธิ์ ทั้งหัวเราะทั่วหุบเขา ทั้งแปลงเป็นผี ควักไส้พุงตาถลน ทั้งหมดกลัวสุดขีด ได้แต่ตั้งสติและสวดมนต์ โดยเฉพาะอิติปิโส แต่พอสวด อสุรกายกลับกลายร่างเป็นยักษ์โล้น ร่างแท้ๆ ปรากฏกระเด็นไปคนละทิศละทาง ทั้งหมดทุกท่านโกยและนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าได้ให้บทสวด อิติปิโส แต่ให้สวดถอยกลับ เพื่อไปปลดปล่อยยักษ์ตนนั้นที่หวงที่ เหล่าพระสงฆ์เหล่านั้นก็กลับไปที่เดิม ตกกลางคืนมาอีก หนักกว่าครั้งที่แล้ว ทั้งพายุ ทั้งฟ้าผ่า และมันกำลังจะกระทืบไปที่เหล่าพระสงฆ์กลุ่มนั้น ทั้งหมดห้อมล้อมและท่องอิติปิโสถอยหลัง ยักษ์ตนนั้นปวดหัวทรมานอย่างแรง จนต้องอ้อนวอนให้พระสงฆ์กลุ่มนั้นหยุดท่องคาถานี้ หัวหน้าคณะได้ให้ยักษ์สาบาน ด้วยวาจาสัตย์ว่า ต้องไม่ทำร้ายใครอีก และต้องจำศีลเพื่อให้หลุดพ้นจากวัฏสงสารที่เป็นอยู่นี้ ยักษ์จึงตกลงและในที่สุด ก็มาเป็นบทคาถาบทหนึ่ง ที่ไม่ใช่แค่คุ้มครองผู้สวดแล้ว ยังป้องกันภัยอันตรายทั้งหลาย ยามจำเป็นต้องพักในที่ที่เราไม่คุ้นเคย สำหรับวันนี้เรามาท่องบทสวดอิติปิโสถอยหลังกันนะคะ ติวาคะ พะโท พุทธังสานุต มะวะเท ถาสัตถิ ระสามะ ธัมสะริปุโร ตนุตอะทู วิกะโลโต คะสุโนปันสัมนราจะชา วิทโทพุทสัมมา สัมหังระอะวาคะ พะโสปิติอิ ถ้าสวดได้สวดให้ครบ หนึ่งร้อยแปด จบตามความเชื่อนะคะ สำหรับบทอิติปิโสถอยหลังแบบย่อ อวาคะพะโสปิติอิ เป็นมหาจังงังจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูและสัตว์ร้ายทั้งปวง หากอยู่ในช่วงเวลาคับขันให้ท่องในใจนะคะ